สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เราบันทึกกันที่บริเวณ หน้าโรงหนังโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอได้ถ่ายร่วมกับ standee นี้ The The อ่านว่า The หรือ The ภาษาอังกฤษมันต้องเป็น The ใช่ไหม The Unholy ครับ เทวาอาถรรพ์ซึ่งหนังเรื่องนี้ว่าจะเข้าฉายตั้งแต่ เดือน ต้นปีตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยซ้ำมั้ง แล้วก็ไม่ได้ฉายมาฉายเอาบ้านเราในช่วงนี้นะครับ ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน สัปดาห์นี้มีหนังต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนที่เป็นหนังผีทั้งหมด สาม เรื่องนะครับ เรื่องที่คนดูเยอะที่สุดแล้วก็กวาดโรงไปได้มากที่สุดก็คือเรื่องร่างทรงของค่าย จี ดี เอช แล้วก็มีเรื่องนี้ที่ฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วไปค่อนข้างหลายโรงหาดูได้ง่ายหน่อย แต่ว่ามีฉายแค่ประมาณสาขาละสอง สองรอบต่อวันนะครับ ก็คือไม่ได้เยอะมากต้องแบ่งโรงเอาไปเอาโรงไปให้ร่างทรงทั้งหมด แล้วก็มีหนังผีอีกเรื่องนึงที่พี่โออยากแนะนำแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปก็คงจะทำคลิปช้ากว่านี้นะครับ ก็คือเรื่องคู่หูสามเหลี่ยมล่าปีศาจหนังญี่ปุ่นครับ ฉายเฉพาะบางโรงภาพยนตร์เท่านั้น แล้วก็มีรอบให้ดูค่อนข้างน้อย พี่โอชอบหนังญี่ปุ่นเรื่องนั้น มากที่สุดในบรรดาหนังผีทั้งสามเรื่องที่ต้อนรับฮาโลวีนสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้มีหนังเข้าเก้าเรื่อง รู้สึกจะเป็นหนังผีเนี่ยแหละทั้งหมดสามเรื่องนะครับ ก็คือดูได้ทุกเรื่องเลย ถ้าชอบแบบหนังผีตกใจน่ากลัวตื่นเต้นก็ไปดูร่างทรงนะครับ คือผีผีซอมบี้ผีตก ผีทุกอย่างที่ทำให้เราหวาดกลัว ไม่ว่าจะเป็นหวาดกลัวคลื่นไส้ขยะแขยงยังไงก็ร่างทรงเป็นอันดับหนึ่ง แล้วส่วนถ้าอยากจะสืบหาเรื่องราวที่มันลึกลับซับซ้อนก็ไปดูคู่หูสามเหลี่ยมล่าปีศาจเรื่องนี้ขอบอกว่าเป็นแนววายด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เกย์นะ ก็คือจินตนาการได้ว่าผู้ชายรักกันอะไรประมาณนี้ ส่วนเรื่องนี้ครับ พี่โอก็ดูด้วยความชื่นชอบเป็นพิเศษชอบมาตั้งแต่ต้นจนจบจากผลงานของผู้อำนวยการสร้างแซมไรมี่ด้วยนะครับ แซมไรมี่เนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญ แล้วเขาก็คือคนที่กำกับภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man ในเวอร์ชั่นของ Tobey Maguire หนึ่ง สอง สาม แล้วล่าสุดเขาก็ยังทำเป็นผู้กำกับให้กับภาพยนตร์เรื่อง เอ่อ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ ก็คือ Doctor Strange ภาคที่สอง ที่จะมาฉายต่อจากเรื่อง Spider-Man No Way Home No Way Home เนี่ยจะฉายเดือนธันวาคมปีนี้ ส่วน Doctor Strange ก็จะต่อกันเลยเป็นหนัง Marvel ที่ต่อกันเลยครับ เรื่อง Spider-Man ของ Sony ค่ายนี้ก็ Sony นะ Unholy เนี่ย แล้วก็ No Way Home ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้น ห้า เดือนก็คือเดือนพฤษภาตอนแรกหนังฉายมีนาแล้วเขาเลื่อนไปพฤษภานะครับ ก็ Doctor Strange ก็จะมาต่อเป็นผลงานของแซมไรมี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์เรื่องนี้เช่นเดียวกัน แล้วเขาก็คาดว่าพี่โอขอพูด Spider-Man นิดนึง คาดว่าเนื้อเรื่องของ Spider-Man จะต่อกับเนื้อเรื่องของ Doctor Strange นะครับ อันนี้มโนกันเอาเองนะ ก็ แซมไรมี่เป็นคนที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญมาก ถึงขนาดกำหนดให้ Multiverse of Madness เนี่ยอยู่ใน field อยู่ในหมวดสยองขวัญ แล้วเขาก็เคยทำหนังสยองขวัญมาแล้วหลายเรื่องเป็นโปรดิวเซอร์หลายเรื่องนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นผลงานล่าสุด ระดับแซมไรมี่แล้วเราน่าจะเห็นอะไรดีๆใน Doctor Strange แน่นอน เพราะ มันมีหลายอย่างที่ น่าจะเชื่อมต่อหรือว่าน่าจะเป็นข้อสงสัยคือ Spider-Man มารวมกันหลายจักรวาลแล้ว แซมไรมี่ก็คือผู้ที่เคยกำกับจักรวาลของโทบี้แม็กไกวร์ด้วยนะครับ แล้วส่วนจะเป็นทำเป็น horror ได้ประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นเราก็ต้องติดตามชม แต่เราเคย เราเคยดูหนังสยองขวัญของแซมไรมี่มาแล้วหลายเรื่องนะครับ รวมทั้งรู้สึกว่าจะ Ju-On the Grudge เอ่อที่เป็น เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ แล้วก็เรื่องที่ เรื่องที่เอาวิญญาณฉันไปพี่โอจำชื่อไม่ได้แล้ว นั่นก็เป็นผลงานของแซมไรมี่ด้วยเหมือนกัน เขาบางครั้งก็กำกับบางครั้งก็เขียนบทนะครับ เรื่องของ Doctor Strange เนี่ยมีคนพูดว่ามันจะเหมือนกับ X-Men New Mutant หรือเปล่าที่อยู่เป็น Marvel ที่สยองขวัญนั้นไม่ได้อยู่ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู นะครับ แต่ว่าก็เป็น Marvel เหมือนกัน ก็เขาบอกว่าจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะไป คล้ายกับ เขาเขาอ้างเขาอ้างว่ามันจะคล้ายกับ Indiana Jones ที่มันสยองขวัญใน Temple of Doom อะไรอย่างนี้มากกว่าเป็นสยองขวัญผจญภัยนะครับ ไม่ถึงขั้นสยองขวัญ แบบโหด น่ากลัวอะไรอย่างนี้ ถ้าถามพี่โอว่าเรื่องนี้มันน่ากลัวหรือไม่ ก็ขอบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใจคิด มันเป็นเรื่องที่อันนี้เราจะพูดเรื่อง The Unholy แล้วนะ <laughs> พูดเรื่องอื่นมาซะเยอะครับ The Unholy เนี่ยก็คือข้อมูลคร่าวๆก็ไม่ได้อะไรมากหรอก ก็เพราะว่านักแสดงและผู้กำกับเราเองก็ไม่ค่อยรู้จักพี่โอก็จะข้ามไปนะครับ ก็เลยไปพูดถึงแซมไรมี่ซะเยอะหน่อย แต่เนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความศรัทธา ศาสนาพุทธของเราเองก็มีพี่โอถือพุทธนะครับ ก็ ที่จริงทุกศาสนาก็คล้ายกันแหละ มีพระเจ้ามีซาตาน อันนี้ของศาสนาคริสต์ ของศาสนาพุทธก็มีพระก็มีมาร เมื่อไหร่ก็ตามที่ศรัทธาของเราอ่อนแอ เมื่อนั้นมารก็จะเป็นผู้ชนะ หรือซาตานก็จะเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาศรัทธาของเราให้ดีที่สุด นี่ก็เป็นใจความสำคัญเป็นแก่นของเรื่องเลยก็ว่าได้ว่าคนที่ศรัทธา ผิดพลาดให้ความศรัทธาไปยังในสิ่งที่ตรงข้ามกับพระตรงข้ามกับพระเจ้าเนี่ย ก็เท่ากับว่าถูกหลอก แต่เมื่อศรัทธาอย่างแรงกล้าไปแล้ว แล้วเดินไปตามทางนั้นแล้ว หนทางของนั้นทางนั้นมันก็เป็นทางที่ไปสู่ความวิบัติย่อยยับ ไม่ได้เป็นความเจริญพ้นทุกข์เหมือนอย่างพี่โอเอาพูด พุทธคริสต์ปนกันเลยก็แล้วกันนะครับ ก็เหมือนอย่างที่เราเห็นพี่โอไม่รู้เหมือนกันนะว่าศาสนาคริสต์เนี่ยมี ของปลอม มีคำสอนปลอม มี ผู้นำนิกายปลอมที่บิดเบือนคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าบ้าง มากน้อยแค่ไหน แต่ก็คงมีนะครับ ไม่งั้นหนังก็คงเอามาสร้างไม่ได้ ก็คือหนังก็มีอ้างอิงหลายเรื่องถึงเหตุการณ์จริงว่ามีผู้เห็นพระแม่มารีของปลอม และในเรื่องนี้ก็เอาเรื่องนั้นมาเอาเอาเหตุการณ์แบบนั้นมาสร้างเป็นเรื่องว่าพระแม่มารีที่ตัวเอกเห็นเนี่ยเป็นของปลอม แล้วเธอก็ได้ศรัทธาไปแล้ว แล้วเธอก็หลอกประชาชนให้มาเชื่อ อันนี้เราเห็นในตัวอย่างนี้คือไม่ได้สปอย ครับ แล้ว เพื่อที่จะให้ทุกคนมอบกายใจถวายวิญญาณให้กับพระแม่มารีตัวปลอมนี้ แล้วก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเลวร้ายไปกว่านี้ พระเอกของเราและบรรดาพระที่เคร่งในพระเจ้าก็จะมาเป็นผู้ขัดขวาง นี่ก็คือเรื่องราวโดยย่อซึ่งฟังเรื่องแล้วมันน่าจะสนุกนะครับ ของคริสต์ไม่รู้จะมีเยอะมากน้อยแค่แค่ไหน แต่ว่าของพุทธเองเนี่ย ของพุทธเรา มีเยอะมาก มีของปลอมเยอะมาก มีพระ ที่ เป็นพระจริงนั่นแหละ ได้ใบ ใบ ใบรับรองว่าเป็นพระจริง แต่บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าเยอะมาก นั่นแหละคือจะทำให้ศาสนาเสื่อม แล้วคนนอกศาสนาก็จะมองมาว่าศาสนาพุทธเป็นอย่างนี้หรือนะครับ อย่างที่เราเคยเห็นข่าว ต่างๆมากมาย พระที่ใช้โหราศาสตร์และใช้ไสยศาสตร์มากกว่าใช้ พระธรรมที่แท้จริงใช้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาสอน แต่เอาเรื่องปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ เวทมนต์อะไรมาเกี่ยวข้อง พระแบบนี้ก็ไม่ใช่พระแท้ในศาสนาพุทธนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ใบรับรองว่าเป็นพระก็เถอะ นอกจากพระแล้วยังมีคนที่อ้างอิง คำว่าศาสนาพุทธเอามาหากินโดยที่ไม่ใช่อีกนะครับ อันนี้พี่โอไม่ได้ไปว่ากล่าวศาสนาอื่นที่ เรานับถือควบคู่ไปกับศาสนาพุทธนะ ไม่ได้ ไม่ได้ว่ากล่าวหรือว่าไม่ได้โจมตำหนิโจมตีศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่ง คนเรานับถือหลายศาสนาได้ อย่างเช่นถ้าเรานับถือพระพุทธเจ้า เราเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็สามารถเชื่อในคำสอนที่ดีงามของศาสนาอื่นๆได้เช่นกัน แต่ว่าทุกศาสนาก็จะมีมารอย่างนี้แหละ มีมารมีซาตานที่จะทำให้เราไขว้เขวนะครับ เราอาจจะผนวกบางคนอาจจะผนวกคิดว่าตัวเองถือพุทธ แต่อาจจะผนวกพิธีกรรมเลวร้ายของนิกายของศาสนาของสิ่งที่ไม่ใช่ศาสนาอื่นๆ ศาสตร์อื่นๆก็ได้เรียกว่าเป็นไสยศาสตร์ หรือ ศาสตร์อื่นที่เป็นมนต์ดำเป็นมูเตลูเป็นอะไรที่ ไม่ได้รับการรับรองว่าเป็นศาสนาเข้ามานับถือและให้ศรัทธากับสิ่งนั้นก็เป็นไปได้นะครับ อ้าวละสำหรับความสนุกของเรื่องนี้พี่โอก็ขอ เรื่องเรื่องที่ว่ามันสนุกและเรื่องที่จะต้องการจัดการกับปีศาจร้ายเนี่ยมันสนุกมาก แต่บทสรุปส่งท้ายนี่ทำให้พี่โอเสีย เสียความตั้งใจเสียลุ้นเสียอะไรมากๆเลย ตอนแรกๆเนี่ยมันไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรเลยนะ ก็แค่ติดตามเรื่องราวว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไปปีศาจจะมาหลอกลวงคนยังไง ก็คือ ตอนแรกคิดว่าไม่ได้น่ากลัวนึกว่าจะเป็นแนวสืบสวนแบบเรื่อง Conjuring อะไรพวกนี้ แต่พอพอตอนท้ายมาเน้นความน่ากลัวแล้วก็เหมือนเราดูร่างทรงอะตอนแรกก็แบบว่าเล่าเรื่องปูพื้นมาซะอย่างดีให้เราให้คนติดตามแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปพอเรื่องเริ่มที่จะมีปีศาจโผล่มาหลังจากนั้นเรื่องก็เปลี่ยนเป็น มันได้ยังไงอะปีศาจมามีอำนาจ เหนือพระเจ้า ในร่างทรงก็เช่นกันนะครับ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคอยลุ้นมาเนี่ย มันพังทลายลงไปหมดเลย ความดีต่างๆที่พี่โอตั้งใจว่าจะให้เจ็ดให้แปด พี่โอก็เลยรู้สึกกับเรื่องนี้เหมือนกับ อีกทั้งมันมีหลายๆบรรยากาศที่มันดูไม่สมจริง มันก็อยากจะให้คะแนนต่ำแต่ด้วย ความที่มัน ถูกใจพี่โอไปแล้วเรื่องคำสอนของพระเจ้าต่างๆที่ปรากฏในช่วงต้นเรื่องจนถึงก่อนที่จะเผชิญหน้ากับปีศาจที่สุดจะร้ายในตอนท้ายเนี่ย เป็นคำสอนที่ดีงามทั้งหมด แล้ว มัน คือแล้วแต่ว่าคนจะรับได้มากน้อยขนาดไหนนะครับบางทีถ้าดูเรื่องนี้จบแล้วคือถ้าดูไม่จบเนี่ยเราจะศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าแต่ถ้าดูจบแล้วเนี่ย ความศรัทธาเราอาจจะสูญสลายหันไปศรัทธาปีศาจแทนก็ได้เพราะว่า เห็นแล้วว่าปีศาจมีอำนาจที่แข็งกล้ามากกว่าและปีศาจนี้ก็ก็ไม่ได้ถูกไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าสุดท้ายจะชนะแบบในเรื่องร่างทรงนะอันนี้ขอขอขออนุญาตสปอยร่างทรงเพราะทุกคนได้ดูหมดแล้ว ปีศาจเรื่องนี้ จะว่า มันดูโง่อะ <laughs> มันดู มันดูจบ จบ คือรวมทั้งพระด้วยพระก็ต่อสู้กับปีศาจด้วยวิธีที่ไม่น่าเชื่อว่า พระ พระจะ สู้ปีศาจ บางรูปบางองค์นะครับไม่ได้ด้วยวิธีการ ที่ไม่น่าเชื่อ แล้วก็ปีศาจ ก็ไม่น่าจะ แพ้ อะไรง่ายๆถ้าปีศาจแข็งแรงขนาด ขนาดทำร้ายพระได้นะครับก็สรุปแล้ว จบไม่สวย ไอ้การจบไม่สวยเนี่ยทำลายความดีงามของเรื่องที่มีมาตั้งแต่แรกไปเยอะเลย ครับ แต่ถึงอย่างไรพี่โอก็ยังมีส่วนชอบอยู่ก็ให้เรื่องนี้ได้ หกเต็มสิบนะครับคล้ายๆกับ คล้ายๆกับคำวิจารณ์ใน ไอ เอ็ม ดี บี แล้วก็ Rotten Tomato ครับแล้วพบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ